เอาละครับ Coral Island มาถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันแล้ว ฤดูร้อน จะเป็นวันเกิดของเลอากับแอน พยากรณ์อากาศแป๊บ ฝนตกอีก วันนี้ก็ฝนตก พรุ่งนี้ก็ฝนตกอีกวันหนึ่งสินะ ได้เวลาไปรับเบ็ดคืนละ อีก โอเคไม่ใส่ปุ๋ยก็ออสเมียมพอตัวละ ก็ใส่เลย ฝั่งข้างล่างโตไหมยัง ใส่โตก็ พูดอีกสาม อีกสองสองสี่ หนึ่ง โอเคอันนี้อบแห้งเสร็จแล้ว ราคาไม่รู้ราคา อยู่ข้างในกันไปนะ อารมณ์ดีไหมเอ่ยอารมณ์โอเค ตามอีกแล้ว ใส่ ฟองใหญ่ฟองเล็กอีกแล้ว ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ไม่ต้องใส่ ปิดนม ปิดถังใหญ่ อีก ใส่ไหม เป็ด เดี๋ยวเอาไม้มาเลยยี่สิบ ส่วนเซตส่งอย่างเดียวได้ เฟสอีกนะ หรือว่าออนี่แหละโอเคส่งได้ ทีละ ไปตกปลาซะหน่อย ไปครับเป็ดผม ไงเก็บ ก็อัพต่อที่จับแมลง ห้าพันพัน จุดที่คนนิยมอ่ะ ขอลองประสิทธิภาพ ดิมันจะตกง่ายขึ้นไหม โอ้โอ้เดี๋ยว เหมือนดีขึ้นหน่อยนึงปะ แต่ตอดยาวขึ้นอ่ะ ปึ้ง ไอออน เอาสองตัวก่อนที่ตรงนี้ อ่ะ ใช่ละ ตัวไม่ใช่สองรอบ ดิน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  มาดิ ง่ายกว่าเดิมขึ้นมานิดนึงจริงด้วย ปึ๊บ จ้า สองตัวละ เกิดไหมที่มันเกิดเรอานี่เหล่านี้ อยู่บ้านว่าอยู่ในนี้ เกิดเรอากับ อะไรนะ ดูให้ให้อะไรก็ ขนมห่อ อยู่ไหม ห้องนี้ปะ อยู่ อ่ะของขวัญ อิวขอบใจสำหรับของขวัญวันเกิดนะ สิงห์มีตู้โชว์ ตาแปลกๆอยู่ในห้องนั่งเล่นน่ะ แปลกมากเลย ฟังกันไหม ทำไมเธอไม่เก็บมันไว้ในที่ส่วนตัวล่ะ แบบนั้นจะโอเคกว่านะ ตุ๊กตาอะไรครับแนวเวลเหรอ โอเคได้วันเกิดคนหนึ่งละ เกิดใครอีกอ๋อแอน ขุดแล้วกันวันนี้ปิกแอค นี่วันพุธ เอ็ดทู เอ้า ฮาร์ดวูดนี่หว่า เอ๊ะ ธรรมดา อลิงครับ ก็หน่อย เฮ้ย เห็นด้วยฮะ ของใหม่มาเยอะเลยอะไรเนี่ย อุณหภูมิ คอกสัตว์อบอุ่น อัตโนมัติ หมื่นห้าเลยนะ แพงทั้งนั้นเลย คอมพิวเตอร์ สั่งของออนไลน์ได้ โอ้ โอซีดนี่ไม่เร็วเลย ครบทุกอย่าง ที่เรามีอยู่แล้วด้วย ตามได้ป่ะแบบแบบหลังเลยอะ ที่เรามีออสเมียม แต่ แพงไปหน่อย ใส่ปุ๋ยชดเชยเอา เอาอันนี้แล้วกัน วัน กลับก่อนครับ ลาอยู่ปะ ลาเหมือนจะกลับมาแล้วด้วย ลาเอาแร่มาส่ง กลับไม่ได้ นี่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  กำลัง เอาคาราโอเกะเหรอ มันมีของ มากมายขนาดนี้ก่อนที่ฉันจะสังเกตเห็นซะอีกนะเนี่ย ของเพชรครับ ขอบใจจ้ะ ได้เท่าไหร่ เจ็ดสิบ เดี๋ยวไปดำน้ำรัวๆพาโบ อัพ pickaxe หนึ่งอัน เอ็ด แอคหนึ่งหมื่น แล้วก็กล่องหน่อย ทีละน้อยก่อนเลยไป อืมผ่าน อัพเดอะ ซ้ำนะ อิดน่าจะไม่ซ้ำ อ่านเพียบเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่มาหาถ่านนะเฮ้ย เหมือนจะไป offer ได้ offer ได้นะ ไปอีกของใหม่ ใหม่อีกอันนึง เดี๋ยว ห้องไหนได้บ้างเนี่ย นี่น้ำ แต่ยังทำไม่ได้นะ เอานมไปหมักได้วะลืม ซิลเวอร์เป็นต้นไป เดี๋ยว ห้องนี้ donate ใช่ไหม offer แพ้ก็ donate ทั้งนั้นเลยไม่มี offer โอเค ตรงนี้สองตัว ตัว ไม่ใช่ละ ลบอย่าลบอย่าลบ ปึ๊ก แอปเปิล ปึ๊ก ปลาทอง ตัว เก็บไปแล้วอีก ดีครับ มีสัตว์บางประเภทที่ออกมาเฉพาะวันฝนตกอ่ะ สังเกตบ้างไหม สังเกตอยู่ครับ ก็อันนี้ของขวัญครับ โอ้แปลกใจที่นายจำวันเกิดฉันได้นะขอบคุณ เล็กน้อยครับเล็กน้อย ไปที่จับแมลงละ ไปมาพักหนึ่งแล้ว โอเนต น้ำ ไลออนฟิช จุดทองคำ โอไนท์ มันสีม่วง เตรียมหมดละ ไม่ได้รางวัลอะไรเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดู ปรับได้ยังในแมลงเราเนี่ย ว่าตรงนี้ไม่มีวะ หรือว่ามันไม่มีแมลงวะตรงนี้ What the มันมาใกล้วาร์ปเกินไปเหรอ อะไรแบบนั้นอะ รออีกวันหนึ่งแล้วกัน ทำตรงนี้สี่อัน เฮ้ยเดี๋ยวไปรื้อมา เกียร์ ที่ไป นี่ เอาถึงนี่ เดี๋ยวมาข้างล่างได้อีก มาตรงนี้ ซ้ำทำไมเนี่ยซ้ำทำไมเนี่ย ครบยังเดี๋ยวครบแล้วไปต่อนี้ได้ เป็นเต่าฮะเป็นฉลามเหรอ อ๋อ โอ้มาแล้วคัตซีน อุ้ยมีอะไรมังกร แล้วเอาแล้ว อัปเดต อันนี้มังกร โดดรถเต้น เราขี่ได้ปะ เป็นโฉบไปหนึ่งรอบ แล้วก็วนมา โอ้รับของขวัญได้ ยังไม่เข้าใจภาษาอีกเหรอ ได้ fossil node มา ไปวาร์ปได้ไหม ใช้ได้แล้ว แต่เราเคยจำได้เราเคยมี มาวางไว้อยู่อะ จับแมลงแถวเนี้ย แถวนี้ไหมแถวข้างบน นี่ปะ นี่มา โอ้หนีเพียบ สามอัน อาน้ำจับไม่ได้นะไม่มีที่จับ ไปได้ไหม โอเคไปได้แล้วด้วย สีม่วงมาแล้ว แต่ ปุ๋ยก็ได้ มันสุกกันได้เยอะเลย จับไม่ได้นะตัวอะไรสักอย่างตรงนั้น เรียกมารอกันเลย ขาก็ทิ้งไม่ใช่นะ อันที่เปิดได้มันยังเปิดได้จริงด้วย ขึ้นฝั่งแล้ว น่าจะหมด จับไม่ได้ เอ๊ะดับเบิลอย่างนี้ดิ มาขอเยอะ เราอยู่โอ้โหตัวนี้ หลายเครื่องนะ เลยหนึ่งอันก่อน ไปไปเคลียร์ทางก่อน ออกจากปากทางไม่ได้เลย ห้องขวา ลงล่าง ไป ยัง แล้วปะ มันขึ้นแล้ว ของเต็มแล้ว ยังอีกเหรอ นี่กลับมาแล้ว ต้องขึ้นบนนี้แน่ ออฟเฟอร์ได้ ไม่เบลต้องจริง แล้วก็ปลาหน่อย โอเคถ้าเพิ่มเสร็จก็เรียบร้อยแล้ว ขึ้นเลยแล้วกัน ไป offer เลยดีกว่าเป็นท้าย เป๋าหนึ่ง อาของทะเล ใช่ปะ ใช่ เนี่ย โอเชียน เรียบร้อย เครื่องอบแห้งเพิ่มหนึ่งเครื่อง แค่นี้ก็ไม่มีอะไรจะอบแล้ว เครื่องนู้นเครื่องสอง กด เอาไปรุ่นได้แล้ว ของกินปะเนี่ย คนนิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อย ออกไปถึงสักห้าทุ่ม ปลาดิน น่าจะได้เลยนะ ปลาดินอีกแล้ว ปึ๊บ ครบหนึ่ง อะไรครับเนี่ย คนดิ ทองอีกแล้ว ต้องไปไกลขนาดนั้นก็ได้ นี่ดิ เออ ปลาหมึกดิ ยักษ์ยักษ์ อย่าโลภอย่าโลภ เตอร์ มีหมดแล้วด้วยทั้งนั้น วัดเดอะ อีกแล้ว วัดแบบ ดื่มเข้าไปอีกหนึ่งห่อ นี่ตัวเท่าไหร่ ล็อบสเตอร์เก็บไว้ก่อน จะนับเป็นกุ้งไหม กุ้ง อันนี้ fish ประเด็นนับเป็นอันนี้ fish กุ้งนี่ไม่นับ shrimp ได้อยู่ดีฮะ สองห่อ ว่าไป วาซาบิ กับปลา อ๋อไอ้นี่ fish นับกุ้งด้วย วาซาบิหมดฮะ หาปลาอื่นเลยอ่ะ ฝั่งนี้ให้โล่งๆไปก่อน ไป แค่ไม่ได้ตอนนี้ ก็ มาแล้วครับ Coral Island ฤดูร้อนวันที่ยี่สิบสี่ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ good night โอยาซึมิ จาเน เฟส ติดเพิ่ม ตกปลาไม่ขึ้นนะแต่ได้เก้าร้อย ปลาหมึกได้ตัวละร้อยกว่าล็อบสเตอร์ได้ร้อยห้าสิบ ของขายน้อย เจ็ดพัน